มันจะถูกไม้เสียบ เสียบทวารซ้าย เสียบทวารขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อน โอ้ยพูดผิดต้องร้อนเพคะ
ร้อนเพคะร้อนเพคะ
ร้อนเพคะร้อนเพคะ
อ่ะไก่ย่างเมทริก
ไก่ย่างแมทริกซ์ไก่ย่างแมทริกซ์ลุกสิ
ไก่ย่างเมทริก เอา โอ้โห
ไก่ย่างแมทริกซ์ไก่ย่างแมทริกซ์มันจะถูกยิงตายมันจะถูกยิงตาย
มันจะถูกยิงตาย เฉียดไหล่ซ้ายเฉียดไหล่ขวา
เฉียดไหล่ซ้ายเฉียดไหล่ขวา ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไม่โดนโอเคนะเอาอย่างนี้นะครับเราจะเรียงเราจะเรียง
แค่นี้ครับ
sequence แบบนี้คือหนึ่งไก่ย่าง
ใช่พอ
original ก่อนนะครับสองไก่ย่างแมทริกแล้วก็สามไก่ย่างชาววังโอเคไหมครับ เออขอเชิญผู้โชคร้ายตรงกลางเลยครับตอนนี้ เป็นวงกลมนะครับแล้วก็หันหน้าออกนะครับเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมหันหน้าออกให้เพื่อนนะครับ
ก็หันหน้าออก ได้
ใช่ครับประจานตัวเอง อ่ะ ขอกองด้วยนะครับ ขอเวอร์ชันเร็วๆนะครับ ทุกคนช่วยกันร้องนะครับผม
อะไรนะ อ้าวงานครับยกครับต้นขาดเพื่อนครับ เอาปรบมือให้พี่ยงหน่อย
มา พี่ยงแต่ผมว่า
พี่โยนเลยโยนกัน
แต่ผมว่าน้องๆทุกคนเนี่ยชอบพี่เอมากนะครับใครอยากพี่เอมาเต้นไก่ย่างขอเสียงปรบมือด้วยครับ มา มามาออกไปหมดออกไปหมด
เฮ้ยแต่เราว่าบีมก็ว่างๆนะ เอาปรบมือให้พี่บีมด้วย โดนอ่ะไม่ยอมโดนคนเดียวแน่
น้องเจอข้อเสียของดาราเรียงครับ
มีความสามารถมากนะครับ
โบโบนักเหงามากเลยครับตบมือให้พี่โบหน่อยครับ
เมื่อไหร่ฉันโดนแน่
ไม่มีใครยอมใครนะครับอ้าวทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมครับวงกลม
มา
ไก่ย่าง original ก่อนนะครับ
ต้องทำยังไง
แมทริกแล้วก็ไก่ย่างชาววังนะครับ
หนึ่งสองสามไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะลงไม้เสียบมันจะลงไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างแมทริกไก่ย่างแมทริกมันจะถูกยิงตายมันจะถูกยิงตายเฉียดไหล่ซ้ายเฉียดไหล่ขวายิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนไก่ย่างชาววังไก่ย่างชาววัง
มันจะถูกไม้เสียบ
มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบเสียบทวารซ้ายเสียบทวารขวา ร้อนเพคะร้อนเพคะร้อนเพคะ
โอเค
โอเคครับ
เอาปรบมือ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสนุกกันต่อนะครับ
ใช่ฮะหลังจากนี้เราขอส่งไมค์ต่อให้กับกลุ่มยูเน็ตครับผม
ขอวงกลมใหญ่ๆหนึ่งวงครับถ้าเดินมาทางนี้ก็ได้
อ่ะ วงกลมครับวงกลม
ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง เป็นวงกลมวงเดียวกันครับห้ามซ้อนอย่างนี้ซ้อนไม่ได้ผิดกฎหมาย ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาทางนี้ถอยหลังนิดนึงเพื่อนทางนู้นเบียดกันมากเลยถอยหลังนิดนึงครับ เบียดไม่ได้ผิดกฎหมายอีกเหมือนกันเถิบขึ้นมาอีกครับทางนู้นเถิบขึ้นมาอีกทางนี้ถอยอีกนิดนึง ขยับตามครับ ขยับอีก โอเคพอจะได้ขยับตามครับ ขยับตามอย่างรวดเร็ว ครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ห้าครั้งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาใหม่นะครับสามครั้ง สองครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง โอ้โหพอใช้ได้ เดี๋ยวเราจะแบ่งกลุ่มกันครับเพื่อที่จะเข้ากระบวนการต่อไปทีนี้วิธีการ วิธีการคือ ให้ให้สลับกันพูดคนละคำนะครับละนองละยองยะลาคนละคำนะครับละ
ให้ให้พี่ให้พี่พูดใหม่เร็ว
เขียนมาจากไหนครับ ละนองยะลองยะลา
ๆให้พี่ให้พี่พูดเป็นตัวอย่างเร็วๆ
ละนอง ละยอง ไม่ไป
พี่ยังพูดไม่ได้เลยนะคะ
เริ่มจากจิ๊บนะครับพูดแค่คำเดียวพอละนองละยองเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับคนละคำแค่นั้นเองง่ายๆเอาใหม่ไปด้วยนะครับหนึ่งสองสามเริ่ม
รัก
ดัง เอาใหม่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  เอาใหม่ครับเอาใหม่
เสียง ทำไมเสียงมันค่อยๆดับลงดับลง
เอาเอาเสียงดังฟังชัดนะครับไมค์ไมค์ไม่ใช้นะครับแต่ว่าพูดเสียงตัวเองไปเลยนะครับเริ่ม ดัง อะไร ยะ ดัง อะไรนะ ยะยะมีที่ไหนละยะ ยะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ มันมันมันทำไมมีลามาเยอะ มันเป็นมันเป็นละนองยะลาละนองยะลาละนองละยองมันทำไมไม่ไม่น้องทำไมงง
เขาไปกันแค่นี้แหละครับ
เออ
เมื่อกี้เราจบที่อะไรครับนุ้ย ละ
อ๋อ
นอง เอาใหม่งง
เห็นไหม
อะไรนะครับ
เอาใหม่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 
เริ่มใหม่ดีกว่าเริ่มเริ่มที่ชาร์กี้ก่อนนะครับหนึ่งสองสาม เอาดังๆ
เห็นไหม
ยะ ลา ละ นอง เอา ละนองยะ ลอง
ลองด้วย พี่ก็งง
ยอง ยะ ไม่เอา ลา
มีเรื่องด้วยอ่ะ
ละ
ภาพเราไปเหมือนกันเราน้อยใจแล้วเนี่ย
นอง ละ ยอง ยะ ลา ละ นอง ยะละนองยะ ละละละ ยอง ยะ พี่ไม่เอา ลา ละ นอง ละ ยอง ยะ ลา ละ นองไม่เอา ยะ ละเอาอันนั้นใหม่ นอง ละ ยอง ยะ ลา ไม่ยะยาเลยล่ะลา นอง ละ ยอง ยะ ลา ละ นอง ฮะ ยะ ลองอันนี้อันนี้อะไรนี่ นอง ยะ ละลา ละ นอง ยะ ลองยะลอง นอง ยะ ลา ละ นอง ฮะ ละ ยา ละนองละ ยะยะยอง ยอง ยะ ลา ละ นอง ละ ยอง คราวนี้นะครับคนที่พูดคำว่าละ ละที่หนึ่งนะครับยกมือขึ้น มันมีละนองกับละยองใช่ไหมครับละที่หนึ่งยกมือขึ้น จำได้ป่ะ
น้องบอกจำไม่ได้แล้ว
น้องบอกน้องบอกจำได้เอาใหม่ครับถ้างั้นง่ายกว่าเดิมง่ายที่สุดง่ายที่สุดในชีวิตง่ายที่สุดในชีวิตครับนับหนึ่งนับหนึ่งถึงหกครับ ง่ายที่สุดในชีวิตเริ่มที่ครับ
พี่อ่ะพี่สับสนไหมฮะ สับสนอะไรหรือเปล่าคะพี่
ผมจำได้ว่าใครพูดว่ายะลองและนองยะลาผมจำได้หมดทุกคนนะจริงๆ
เมื่อกี้ฟังไปฟังมามีลองกองโผล่มาด้วย
เอาใหม่นะครับนับหนึ่งถึงหกเบสิกที่สุดเริ่ม
หิวเลย
แกนับสิ ห้า ห้า ห้าที่ชักที่ครับ หก ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก โอเคครับ เบสิกที่สุดครับนับหนึ่งเข้าแถวตรงนี้ นับหนึ่งเข้าแถวตรงนี้
อ่านับหนึ่งแล้วนับหนึ่งนับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ่าหนึ่งก่อน
สี่ห้าหกครับหนึ่งมา
เรียงแถวตอนลึกครับเรียงแถวตอนลึกครับ
เสร็จแล้วนั่งลง
อ่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเป็นกลุ่มเลย
แถวให้อยู่ทางไหน
เป็นกลุ่มเลย
นับเลขอะไรอยู่กลุ่มนั้นเลยนะคะ
นับสองตรงนี้ สองตรงนี้สองตรงนี้
อ่า แล้วเรานับอะไรอ่ะ
น่ะแล้วแล้วพวกเราล่ะ
สามตรงนี้ สี่อยู่นี่ครับพี่ทิพย์สี่ ห้ายกมือไว้ยกมือไว้ห้าแล้วสุดท้ายตรงนู้นหก
อันนี้นับอะไรครับ นับสองนับหนึ่งอันนี้หนึ่งถูกไหมนะอันนี้สามถูกไหมฮะ สามป่ะ
ถามแบบไม่รู้จริงๆครับพี่พี่อยากเล่น หรือว่าเขาอยู่สักพัก
พี่เขาอยากเล่นด้วยอะครับที่ตอนนี้เออ
พี่อยากเล่นด้วย
ผมก็อยากเล่นด้วย
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นพี่พี่เป็นหัวหน้าทีมนะ
หกคนพอดีเลยนะ
ถ้างั้นพี่
หกคน
อ่าหกคนหกหกคนหกแถวเลย
พี่แอร์ เออ
เออเลือกเลยครับ
แถวพี่ยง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  พี่ยงพี่ยงพี่ยงเบอร์สองครับพี่ยงครับน้องๆ request ครับอ้าวพี่พี่ยงเบอร์หกอ่าพี่พี่ต้อนเบอร์สามครับพี่พี่โบเบอร์ห้า
โดนโดนจองไปแล้วนะคะ
เหลือหนึ่งกับสองครับ
พี่บิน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 เบอร์หนึ่งครับพี่บินครับพี่บิน
ยกมือไหว้แล้วนะ
พี่จูนส่วนตัวครับตอนตอนสอง
เหลือ
เหลือเบอร์เบอร์สี่
เบอร์สี่กับเบอร์
กับสอง
เบอร์สองแอร์พี่จูนพี่จูนพี่จูน
สอง อ่ามีมีคนยกแล้วว่า
งานน้องเบอร์สี่ชะตากรรมน้องตกอยู่กับพี่แล้วล่ะ พวกน้องงานเข้าแล้วล่ะ
กระจายกันก็ได้ไม่ต้องทับซ้อนกันนะคะ
เรา อ่าเราเดี๋ยวเราก็นั่งนั่งตรงนี้เลยครับเพราะเราอยู่ตรงนี้เราไม่ไปไหนนะครับ อ่าเรานั่งเป็นวงๆอะครับเหมือนเพื่อนเราเคยเห็นเพื่อนที่หลังตัวเองไหมเออนั่งเป็นวงๆอย่างนั้นนะ
เข้าใจผิดนะคะ
อ่าโอเค อ่าตรงนี้ตรงนี้เลย อ่าเราก็นั่งของเราไป